ดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเจ๊พรเต่างอยนะคะ วันนี้เจ๊พรมาอยู่ที่ลานพญาเต่านะคะ ตอนนี้มี เด็กนักเรียนจากโคราชหรือคุณแม่ของเรานะคะ หรือท่านสวของเรานั่นเองนะคะใส่ผ้าถุงสินสวยสวยนะคะ เดี๋ยวไปสัมผัสเพิ่นเนาะค่ะเด้อ
ชุดละเท่าไหร่ละเสีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
เท่าใดนี่ 60 บาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นไหมคะเป็นนักเรียนที่เรียบร้อยมากเลยนะคะ คุณแม่ก็ใส่สิ้นมางามงามนะคะ
ค่ะ
อัน คุณแม่
ค่ะนี่ บาทขอบคุณค่ะ
มารถอะไรคะมาคนในโครงการอะไรหรือคะคุณนะคุณนะ
องค์การโรงเรียนคน
ผู้สูงวัย
คุณค่ะ ผู้สูงวัย
ค่ะคุณแม่บอกว่ามาโครงการผู้สูงวัยนะคะ โปรดอย่าลืม subscribe ใบมะกรูดให้ช่องเจ๊พรเต่างอยนะอย่าลืมมะขามเปียกสดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ
เลยค่ะจะยก
โอ้ยคุณแม่มา
รับรองค่ะได้ตัวใหญ่
เลือกส้มมันล้านพี่ดาพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ
ขายดีขายดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ของถูกๆ
สีสงกรานต์แล้วแม่ว่าซื้อไปใส่เที่ยวก่อนเพิ่นว่า
ตัวค่ะมาเอาเลยค่ะ
จ้า 60นี่เอาเลยนี่
กางเกง
โอ้เสือเต้าเพิ่นก็ซื้อละพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ
ขายพี่น้องนักเรียน
เออ ขายให้เด็กนักเรียน
ได้เงินสวแล้วก็มาใส่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบุ้ย
เห็นไหม
คุณแม่ของฉัน
เด็กนักเรียน 60
เงินเต็มถุงบ่อึดนะคะ
80
ค่ะพุ่นนะกลับเมื่อเงินพญาเต่าไปส่งถึงเลขจ้อยค่ะ
ค่ะแม่เลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วแม่เอ้ย
สีแดงๆนั่นล่ะ
อายุยืนหมื่นหมื่นปีเพิ่นมา ตอนนี้เจ๊พรอยู่ร้านพญาเต่างอยนะคะ ร้านพิดานะคะ ตอนนี้พิดา คุณแม่มาอุดหนุนนะคะ มาในนาม จังหวัดโคราชนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาอุดหนุนร้านพี่ดาอึกทึกคึกโคมนะคะ ดูนะคะ สวยสวยมีแต่คนงามๆหน้าพนาอุ้ย คิดถึงสมัยตัวเองไปเรียนมัธยมต้นนะ คุณแม่ได้อะไรคะ
มอนค่ะ
มอนค่ะ หรือเมาส์เบอรี่นะคะหมักมอนถ้าเรากินกินไฮเบิ้งนะคะ
ค่ะ
กินไฮโซ่ด้วยค่ะ กินออกกล้องนะคะบุ้ย เป็นไงคะ
มันออกอันนั้นเด้นี่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะกดไลค์นะคะกดไหนค่ะนิ้วโป้งค่ะแซ่บค่ะโอ้ยบำรุงเลือดบำรุง กระดูกนะคะเมาส์เบอรี่ของเราเราไม่ต้องไปกินที่ต่างประเทศเรามากินที่ เต่างอยค่ะ10 บาท20 บาทนะคะ ดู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 นะคะ
ตัวค่ะกางเกงค่ะ
โอ้มาแล้วค่ะหลังจากเรา นั่งเหงาหงอยก็มีคุณแม่แม่นะคะ มาท่านสวมาให้กำลังใจนะคะ มาสักการะพญาเต่างอยของเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะพนนะคะโอ้ยมีแต่คนงามๆนะคะ เอามาดูเด็กคนนี้ทำอะไรคะเนี่ย <laughs> อ่ะถ้ามาร้านนะคะ ก็จะมาเจอ ร้านพี่ ร้านสาวเรนูนครนะคะ ก็จะมีขายผ้าอยู่ตรงนี้นะคะฮะ พี่ของมิกนะคะ นี่พี่ป้ามิก ไลฟ์ได้แล้วค่ะกำลังไลฟ์อยู่ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ เจ๊พรเต่างอยนะคะ กด subscribe ใบมะกรูดอย่าลืมมะขามเปียกและสั่นกระดิ่งให้เจ๊พรเต่างอยนะคะ มาอยู่ที่ร้านพี่มิตรของเราหรือร้านท่านเป่านะคะ ขายผ้าเป็นสาวเรนูนครนะคะ มาอยู่ประจำอยู่พญาเต่านี้มา5-6 ปีแล้วเนาะพี่เนาะ ตั้งแต่เราเริ่มสร้างด้วยกันมากับเจ๊พรเจ๊พรก็ขายส้มตำเหมือนกันนะคะ พี่ของเขาที่ร้านของพี่เขาก็จะ ขายผ้า ของสาวเรนูนะคะ มาก็จะ ต้องมาถาม เนี่ยนะคะ
นี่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 
สวยมากเลยนะคะ เนี่ย
กดไลค์ให้แล้ว
เจ๊พรร้านคุณพี่นี่จะใจดีมากเลยนะคะ เวลาเจ๊พรกลับบ้านคุณพี่ก็จะเอาผ้าถุงไปฝากคุณแม่นะคะ เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ นาเลยนะคะ เนี่ย ร้านพี่มิตรนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ